สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาคุยในเรื่องของข้าวหมาก ข้าวหมากว่ามีประโยชน์อย่างไร เราก็เห็นกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วว่าเขาก็ทำข้าวหมากห่อใบบัว ข้าวหมากห่อใบบอน มีข้าวหมากหลายชนิด แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีการทำห่อถุงพลาสติกขายในมินิมาร์ทซึ่งประโยชน์ของมันก็มากนะครับ ข้าวหมากนะครับ ประโยชน์เพราะว่ามีเชื้อจุลินทรีย์นะครับประเภทโปรไบโอติกที่ดีต่อสุขภาพนะครับ มีคุณค่าทางโภชนาการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของลำไส้ และนอกจากนี้คนที่เป็นแพ้ผิวหนังอะไรตรงนี้โปรไบโอติกตัวนี้ก็จะทำให้ร่างกายเกิดภูมิคุ้มกันนะครับได้ด้วย แล้วก็ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคในระบบทางเดินอาหาร อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง เป็นช่วยในการควบคุมเชื้อก่อให้เกิดโรค การทำงานของจุลินทรีย์จะแตกต่างจากการทำงานของยาปฏิชีวนะ ส่วนยาปฏิชีวนะเนี่ยจะเน้นในเรื่องการทำลายของจุลินทรีย์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ดีหรือจุลินทรีย์ไม่ดีนะครับ แต่โปรไบโอติกจะเป็นการสร้างจุลินทรีย์ที่ดีให้เพิ่มมากขึ้นเพื่อลดการทำงานของจุลินทรีย์ที่ไม่ดีให้โทษกับร่างกาย นอกจากนี้นะครับยังช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยลดความดันโลหิตรวมทั้งลดการเกิด อาการท้องเสีย เนี่ยอันนี้ก็มีมาอีกนะครับสำหรับท่านผู้หญิงถ้าเกิดมีประสิทธิภาพ การทำงานของลำไส้กินเท่าไหร่ก็สวยหุ่นดี นอกจากหุ่นดีแล้วยังแก่ช้าอีกด้วย นะครับ คือตอนเด็กๆก็ยังจำได้ว่ามีแม่ค้าหาบข้าวหมากเดินมาขาย แล้วก่อนก็ใช้หาบและปัจจุบันนี้ก็เริ่มห่อใบตอง ทุกวันนี้ก็เป็นห่อพลาสติกขายในมินิมาร์ทกันเนี่ยแหละครับ ประโยชน์ของข้าวหมากมีจุลินทรีย์ที่ดีต่อร่างกาย ดีต่อลำไส้ ดีต่อระบบทางเดินอาหาร อันนี้จะกินให้ดูซื้อมาจากมินิมาร์ทนะครับ เป็นข้าวหมาก เราก็จะเริ่มรักษาสุขภาพนะครับคำโตๆ เพิ่มโพรไบโอติก